ที่มึงทำแบบเนี้ย มึงจงใจจะหักหน้ากูใช่ไหมตี
เสี่ย ผมอุตส่าห์ช่วยเสี่ยนะครับ จะมาหาว่าผมหักหน้าเสี่ยได้ไง
ไอ้สิงห์มันคนของกูมึงไม่มีสิทธิ์
แล้วถ้าผมไม่ฆ่ามันเนี่ยป่านเนี้ยเรื่องมันคงแดงไปแล้ว เสี่ยควรจะต้องขอบคุณผมมากกว่า
ว่าไง อะไรนะ ใจ ไอ้เชื่อมโดนจับไปแล้ว
นั่นแสดงว่ารถกระบะนั่นก็
ใช่ มันได้ทั้งหลักฐานทั้งพยาน
เป็นไง เรื่องรถกระบะเนี่ยเสี่ยคักเป็นคนจัดการ เหลวไม่เป็นท่า
เฮ้ย ทะเลาะกันทำไม พอได้แล้ว
บอกตรงๆเลยนะ ผมไม่ชอบขี้หน้าไอ้ตีนี่
ผมก็ไม่ชอบผลงานของเสี่ยเหมือนกัน
ไหนๆเรื่องมันก็เลยเถิดกันมาจนถึงป่านนี้แล้ว ผมว่า เสี่ยน้อยกับเสี่ยคักอย่ามัวทะเลาะกันอยู่เลยครับ ไม่งั้น เรื่องมันจะไปกันใหญ่
ผมไม่ได้โกรธอะไรเป็นเรื่องใหญ่โต แค่หงุดหงิดรำคาญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆผมว่าเสี่ยยังเป็นเรื่องดีกว่านะ
ไอ้ตีมันฆ่าคนของผมตายในเรื่องเล็กน้อย เสี่ยพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ก็ถ้าผมไม่ฆ่า คนทำงานพลาดยังไงมันก็ต้องตายอยู่ดี ไม่ทราบว่าเสี่ยคัก จะเลี้ยงมันไว้ทำซากอะไรอ่ะ
เนี๊ยว
พอเหอะพอเหอะ เรื่องไร้สาระ ศักดิ์ศรีกินไม่ได้ ผมว่า จับมือดีกันซะ
ไอ้ตีมันต้องมากราบขอโทษผม
ไอ้เนี๊ยว เลือมันเด็กกว่าเขา แล้วก็เป็นแค่ลูกน้องไม่ใช่หุ้นส่วน ลือต้องรู้อะไรควรไม่ควรนะเว้ย
อืม ว่าไงฮะ ไอ้เนี้ยเอ็งจะไปกราบขอโทษเสี่ยเขาดีๆ หรือเอ็งจะมีปัญหากับข้าอีกคนหนึ่ง
ถ้าเองไม่กราบ ก็ยกมือไหว้ขอโทษเสี่ย มันจะได้จบจบ
ครับเสี่ย ผมขอโทษครับ
ทีนี้เสี่ยคัก จะยอมขอโทษเสี่ยน้อยไหม
ผมขอโทษ
ขอกันกินมากกว่านี้ ตอนหลังจะมาหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เอาละเอาละผมว่า เราเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว เรามาหาวิธีแก้ไขเรื่องไอ้เชื่อมกันดีกว่า ฮะ